ค่ะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ อันนี้ บันหน้าแบลนะคะ ถุงอัดลมมากนะคะ slow อันนี้ medium panda bun ค่ะ slow อันนี้เป็น blush bun หน้ายิ้มนะคะ นุ่ม slow มาก
เอาบางแผ่น
ปังแผ่นนะคะ อันนี้เป็น blush bun หน้าชาเขียว
มีเยอะอยู่นะ
blush bun หน้าตัวตลกค่ะ blush bun หน้ายิ้มค่ะ ปังแผ่นสุดที่รักของเพื่อน นี่นะคะเป็น วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย